ครับ
ครับพี่น้อง มาเด้อ มากินข้าวนำกัน
กับก้อยงัว
มื้อนี้ไอ้เฒ่านี่เพิ่นอยากกินลาบ
แข้วก็บ่ดี อยาก
ซื้อเนื้อมาลาบสู่เพิ่นกิน แข้วก็บ่มี หังอยากลาบงัว ก็สิเลียๆ เลียๆ ก็สิลืนโลด มากินนำกันเด้อ นี่ เอากินท่าน
ก้อยงัว
กินลงไป ผู้ข้านี่ก็กินได้ส่ำนั้นล่ะ แข้วบ่มี เอากิน กินนะ เออ เอา ค่อยๆ กินแน่ล่ะ มันสิแค้น
แซ่บ
แซ่บกะให้แม่นอยู่ มันแฮงเป็นผู้เฒ่า แต่สิส่วนใส่ส่วนใส่ปานบ่เคยได้กินหลาย มันก็ยังได้กินอยู่ น้องเขาก็กินแซ่บ ค่อยกิน พู้นน่ะ เบิ่งเพิ่นส่วนใส่ พู้นน่ะ เอ้ย
ข่อยมักลาบเลือด
เอ้ย พู้น เอาปลาทูนั่นมาให้ข่อยเบิ่งกันน่ะ เออ นี่ข่อยสิกินปลาทูนี่
ครับ เขาก็เบิ่งมือข่อย
เอา ข่อยสิปั้นให้
ไปอัดคันแท้มื้อเช้ามัน มือข่อยเดี๋ยวกินมาเหนียวติดมือแล้วข่อยเหนียว
อัดไว้กัน อัดไว้ น่ะ ลาบเลือด ลาบเลือด
ซกเล็กก็ว่าได้
ซกเล็ก เนี่ยใหม่ๆ สดๆ
ภาษาอีสานว่าซกเล็กเนี่ยใหม่ๆ มันถือไฟแล้วข่อยบ่แซ่บ
เออ
ข่อยมักลาบแดงสิ
กินลงไปหั่น
พ่อแม่ข่อยพากินแนวนี้พุ้นน่ะ
เอากิน ค่อยกิน มันสิติดคอ ค่อยกิน บ่มีผู้มาญาดกินดอก ข่อยก็บ่ญาด ข่อยสิกินปลาทูข่อยอยู่นี่ บ่ยาก บ่ยาก ค่อยกิน อย่าฟ้าว อย่าฟังหลาย ไอ้บี เป็นก้อย
หั่น
เป็นลาบขม
หั่นบ่ฟักเด้
แบบหนึ่งนั่นก็ฟักแล้ว ก็ไปคั้นน้ำ คั้นอันนี้มันออก แล้วก็บีบบักนาวใส่
หั่นเอาม้วนนี่
นั่นคือก้อย อันนี้คือลาบ ลาบขมตัวนี้
หั่นเอาบ่ฟัก
ก้อยนั่นก็สิเฮ็ดแบบหนึ่ง ก็สิฟักมุนๆ ฟักแล้วก็บีบคั้น คั้น คั้นใส่บักนาวบาดนี้ ผู้มักกินก้อย นี่ผู้มักเพิ่นกินมักกินขม ก็คนใส่ข้าวคั่ว หัวหอม ใบบักกูด ใบสะระแหน่ แล้วก็ใส่บี
ใส่
ใส่บักพริกป่นช้อนหนึ่งพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ คันผู้ข้านี่กินบ่ได้เลย มันเผ็ด
โอ้ย แซ่บ ก้อยแดง
นั่น กินแซ่บ
ลาบนี่อยากให้แซ่บ เฮาก็ใส่บีนำ ใส่ข้าวคั่วหัวหอมแล้วก็บัดสุดท้ายก็ใส่บี ขมแปรตายนะ เขาเอิ้นขมแปรตาย
ขมตายบ่เอาเรื่อง เผ็ดตายบ่เอาเรื่อง
ทางยโสเพิ่นว่าขมแปรตาย
มันต้องรสเข้มข้น บ่จักเผ็ด บ่จักขม
เด้อครับ ที่ซอยแชร์ซอยนั่นให้ตากับยายเด้อ
มื้อใดก็เลย เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะ พี่น้องเฮาก็เลย ทั้งพี้ก็สิเป็นกำลังใจให้ทั้งพุ้น ทั้งพุ้นก็เป็นกำลังใจให้สองตายายนี่เด้อ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณครับ